สุขุสุขคนพี่น้องเด้อ มาหามเอ้ย สบายดีพี่น้องแน่
สบายดี สบายดี โอ้ย
เฮ็ดหยัง
สานกระสุ่มขังไก่พี่น้องเอ้ย
สานกระสุ่ม
เคลียร์เครื่องปลูกนี่แหละ
สานกะเป็นเด้พี่น้องเอ้ย สานงาม
สานไปซะแล้ว มีเวียกหยัง
ไปเบิ่งแม่เฒ่าหมอนในเฮือนครัวเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง แม่เอ้ย
สบายดีพี่น้อง แม่หมอนตำหมากถั่วตอนเที่ยง ตำหมากถั่ว ปิ้งไก่ แล้วก็ส้มผักพี่น้อง
ส้มผัก
ถั่วกินตอนเที่ยง
ปิ้งซี้น
ตำหมากถั่วกินตอนเที่ยงพี่น้อง ตำหมากถั่วผักยาว แล้วก็ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ส้มผักพี่น้อง ตอนเที่ยงกันเด้อ
นี่
มาเบิ่งเพิ่นถ่ายพี่น้อง เพิ่นถ่าย <laughs> มาเบิ่งทหารสานสุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เป็นได๋สานสุ่มนะ เออ อันใด สานสุ่มขังไก่ เพราะไก่มันสับเครื่องปลูกพี่น้องเอ้ย สานสุ่มงมมันเมี้ยน แน่นได๋เพิ่นเฮ็ดนี่ เบิ่งคือสิแน่นคักอยู่
ลายมันที่ ลายมันมีอยู่
น่ะได้ลายเด้พี่น้อง งามบ่ งามบ่พี่น้อง ลายสุ่มเฒ่าหำเพิ่นเฮ็ด
ทันแล้ว แล้วเบิ่งใหม่อีกเทื่อนึง
เออ ว่าแล้วจั่งเบิ่งใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศทางนอกเนาะพี่น้องเนาะ แดดแดดนี่ ถ่ายบรรยากาศตอนแดดเด้อพี่น้อง แดดแดด แต่ว่าลมเด้อพี่น้อง แดดแต่ลม เย็นลมหนาว กกหมากแตงแม่หมอนก็เป็นใบแล้วเด้อบาดนี้ กำลังเป็นใบ มีใบแล้วบาดนี้ กกหมากแตงนี่ หดปุ๋ยแล้วพี่น้อง เอาปุ๋ยมาหดแล้ว ปุ๋ยมาหด บรรยากาศรอบๆ ยามเที่ยง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ผักหอมแม่หมอนก็เขียวเลยได๋ ผักหอมบัวก็ได้ มื้อแลงก็สิจิ้ม จิ้มแล้วสิใส่ฝุ่นเพิ่น สิจิ้มเพิ่นใส่ฝุ่นมื้อแลง เดี๋ยวซุมนี้ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นใบอยู่ มาบัดนี้พี่น้องไปกินข้าวเที่ยงกันเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวเที่ยงตำหมากถั่วปิ้งไก่
สบายดีพี่น้อง
มา ทุกผู้ทุกคน
ส้มผัก
มากินข้าวนำกันพี่น้อง ปิ้งไก่ ตำหมากถั่ว ส้มผักกาดน้อย มาเด้อ เอฟซีที่ฮักแพงเบิดทุกคน ทั้งลาวทั้งไทย ต่างประเทศเด้อ เข้านำกันเด้อ เล็ก แม็กกี้ ซาลี่ เข้านำกันเด้อ ครีม เข้าเอื้อยเด้อล่ะเด้อ ลูกๆหลานๆ
ไก่เซโน
ทุกคน มา ตำหมากถั่วตอนเที่ยง ลืมกิน กินไป ซื้อแต่ว่า ซื้อนำผู้สาวเก่าเฒ่าน้อย
ขายปิ้งไก่บ่
ขายปิ้งไก่ ขายปิ้งปลาของตลาด
ขายชื่ออะไร
สาวสัน สาวเก่าเพิ่น ขายปิ้งหมู เพิ่นบ่จื่อข่อย ข่อยเหลียวหน้าเพิ่น นางสันบ่นี่ เพิ่นว่า แม่นเพิ่นว่า โอ้ย ลืมแม่ย่าแล้วบ่ ข่อยว่า <laughs> ลูกไผ่เก่า โอ้ย อ้าว ลืมเจ้าเพิ่นว่า กับผัวเพิ่น ขายกับผัวเพิ่น แม่น้อยเอาเมียแล้วบ่ ยังบ่ ยังบ่เอาดอกว่า เป็นเส้นๆ อยู่ เขาเป็นพันเป็นเส้นๆ เก็บมาซักยาให้เลย
ดับไฟ
วินหัว
เลือดจางไปแล้ว
บ่ได้กินซี้นก็วินหัว แลง
บ่ได้ค่อยกินสุก
หานั่งเก็บมา มาใส่ต้องส่งให้ ซักยาฉีดยาให้ บอกละ เพิ่งเลยเรียกว่าบ่ได้ซักยา หลายเดือนเนี่ย เป็นเมื่อยๆ เนี่ย เป็นแบบบ่มีเหือมีแฮง เป็นวิน ปิ้ง 5,000 กีบ บ่กิน เอาเอือบใส่อันนี้ หอมกับน้ำของแม่เลย มาพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกัน กินแล้วบ่เนาะ ทางประเทศไทยกินข้าวเที่ยงแล้วบ่เนาะ
ทางใดหาลูก เพิ่นบอก
หาลูก
คือกัน จักมันเป็นตัวใด
แล้วเบิ่งกะหางมันค่ะ
มันเจ็บ
เจ็บขา ตามมันหักไปเศร้า
มันกับตัวนั้น มันย่าง
ลูกสี่ตัว ได้ตัวเดียว
โทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันที่ว่าให้แม่มอนไปหาถ่ายบรรยากาศบ่อนอื่น จักแม่มอนสิไปถ่ายทางใดเนาะ แม่มอนก็บ่ฮู้ทางไปดอก เพราะว่าคิงเข้าโฮงเฮียน อาศัยแต่ผู้นี้เป็นมือกล้องให้แม่เนาะ เฮ็ดให้แม่น่ะ คือทหามก็บ่เป็น มันก็ว่าสิไปถ่ายบรรยากาศ ไปหาอยู่หากินก็จักสิไปหาทางใด แม่มอนก็คนบ่แข็งแฮงพี่น้องเด้อ คนพิการ คนเสียองคะ ย่างไกลก็บ่ได้ เจ็บแข้ง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แนวใดก็อย่าเบื่อแม่มอนเด้อ อดเบิ่งแม่มอนไปสิแหละ ได้แต่ถ่ายกินให้พี่น้องเบิ่ง ยามใดก็ได้ เฮาบ่มีรถมีรางไป บ่มีผู้พาไป อาศัยแต่หลานน้อยๆนี่พาแม่เฮ็ด ขอโทษขออภัยหลายๆ อันนี้ก็ได้ พี่น้องขอมาเนาะ แม่มอนไปถ่ายบรรยากาศใหม่ๆแน่ ว่าซั่น ก็แม่นอยู่ แม่มอนก็บ่ฮู้ไปดอก คันสิออกท่งออกหยังก็ย่างไกลหลายก็แม่มอนก็ย่างบ่ได้ เจ็บแข้ง แข้งหักนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขุดหยังก็เจ็บ อันนี้กระดูกนี่แม่มอนนี่ก็หัก เฮาสิขุดเสียมขุดหยัง ขุดปอกปูขุดหยังก็บ่ได้พอเท่าใดดอก หักไปซื่อๆดอก อันนี้ว่าไปหากินหาอยาก ไปพอแบบถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง คือมื้อนั้นก็อาศัยว่านางหล้าพาไป ก็ได้กินย้อนเพิ่นกะปูเพิ่นก็ได้ โอ้ ไปไสก็บ่ได้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานหมดทุกคน แม่ก็อยากไปถ่ายบรรยากาศใหม่ๆให้เบิ่งอยู่ ก็คือเว้าอะเนาะ แม่มอนคนบ่สมบูรณ์แบบแล้ว แข้งก็หัก บ่าไหล่ก็หัก หลานพายายเฮ็ดได้ให้ส่ำนี้ก็สาธุแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อแม่มอนเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อหลานเด้อ อดสาเบิ่งกันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขุดปลูกหันปลูกนี่ก็ลูกเฮ็ด
อันนี้ก็เพิ่มปลูก
แม่หมอนน่ะเฮ็ดบ่เป็นดอกบ่มีแฮงขุด ขุดบ่เป็น เจ็บอันนี้ กระดูกมีดหัก กดให้ได้อยู่ จิ้มนั่นจิ้มนี่ ลกหญ้าลกคาให้ หาฝุ่นมาใส่นั่นแหละ ฉีดคู่มื้อจักมันสิตายอยู่ บ่จักเรื่องไห้เนี่ย มีเสียง มีแต่ไห้
ได้แล้ว ได้
มาเปียกคู่มื้อคู่มื้อ ไห้นำไก่ ไก่มีไห้พี่น้องเอ้ย เอาใบหนาดใบหัวสิงไคไปใส่ในคอกเพิ่น เพิ่นว่าหัวสิงไคใบหนาดใส่มันตายหั่นน่ะ ตายแล้ว มันบ่เกิด แต่ก่อนเขาก็เฮ็ดแนวนั้น ฮังไก่นะ เอาหัวสิงไค ใบหัวสิงไคใส่ไปฮองมัน ฮังมัน มีฮัง นี่เขาบ่ได้เฮ็ด จังว่าเกิดไห้นะ
แต่เก่าเนาะ เฮาเลี้ยงไก่
แต่เก่ามันมีไห้
แต่เก่ามีคอกไก่อยู่นี่
แซ่บบ่ตำบักถั่ว เผ็ดนะ บ่เผ็ด แห้ง เขาจะแห้ง
มันคือปลาแดก
มันคือพริกสด พริกสดนะเผ็ด คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำขิงยายมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
คลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อ เลยกดไลค์กดแชร์ช่องน้องน้ำขิงยายมอนพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย